Angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep it safe. Don't you know you're everything I have? And I
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ แล้วก็กลับมาเจอกันอีกแล้ว และนี่ก็คือเกม Payday 2 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปปล้นธนาคารกันเลย ปล้นที่ไหนดีวะ ดูซิตรงไหนน่าปล้น ตรงนี้ปล้นได้ไหม ดูซิ เอาอันนี้ดีกว่า โอเค เดี๋ยวเรามาโหลดไป โหลดนานนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาโหลดไปเรื่อยๆ ตอนนี้ปืนที่ผมใช้ก็ ราคาค่อนข้างที่จะถูกนะครับ ก็เลยเป็นปืนที่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ อันนี้มาเก็บตังค์เพื่อที่จะซื้อปืนนะนี่ โอเค ดู สิ
Okay, we're going to pay a visit to the Tasteful Club and,
นี่ปืนที่ผมใช้ เป็น
liberate their cash reserve.
CAR4
Nothing special.
แล้วก็ Beretta M9 เก็บเสียง
Find the manager's office, contain the crowd, make sure. Vlad is probably right about the police being.
ทำภารกิจ เลย โดนมา โอเคมาละ
Enter the club and scout around for the office.
โอเค ต้องปลดที่นี่ อย่าเป็นที่สงสัยนะครับ เดี๋ยวเป็นเนียนๆ ทำตัวเนียนๆเข้าไว้
Sorry, I don't know who you are.
ขอโทษครับพี่ ขอเข้าไปหน่อย เฮ้ย สงสัยแล้วเฮ้ยสงสัย
Ah, whatever.
แล้ว
You guys seem like class acts.
พี่ แค่ขอเข้าผับ
Three gents, eh? Come right in.
โอเค มีพนักงาน
All right, guys, there's the office, overlooking the club.
ต้องขึ้นไปที่ชั้นบน ตรงห้องนู้นที่มีกระจกอะ จากที่มาเขาก่อน จำได้ต้องไปทางนี้ ตามพนักงานไปเลย เอาไงดีวะ จะจัดการตัวนี้ยังไง เดี๋ยว ไปทางนี้ดีกว่า เฮ้ย มันเล่นไพ่กันอยู่ ขอเล่นด้วยดิ กูเล่น เอาไงดีวะ เดี๋ยวเราไปทางนี้ดิ ไปทางประตูตรงนู้นดีกว่า
Try to find a way up there.
เอ๋มันก็ทางเดียวกันนี่หว่า อ๋อ เข้าได้ เฮ้ย เฮ้ยอย่าสงสัย
Security door, huh? Someone must have a key.
โอเค ต้องอะ เจาะประตูเข้าไป เดี๋ยว กูไม่มีคีย์การ์ดอะ ไงเอาทำไมเจาะไม่ได้อะ ไงดีวะ ตรงนี้ชักปืนเลยแล้วกัน
Okay, let's do this.
ต้องถือปืนก่อนถึงจะเจาะได้ โอเค คนไหนถือคีย์การ์ดวะ จะได้เปิดประตูได้ง่ายๆมันได้ยินเสียงเปล่าวะ เฮ้ยเชี่ยสงสัย มาเลย ลงมาเลยปืนกูเก็บเสียงเว้ย ระหว่างที่เรามันจอนี่ผมก็จะตัดฉากไปก่อนนะครับ โอเคในที่สุดผมก็เปิดประตูได้แล้วแต่บังเอิญว่ามันเดินเข้ามาเห็นพอดี เลยยิงกันนิดหน่อยเฮ้ยด้านล่างนั่นนะยิงเลย ไปทางนี้แหมมันรู้ตัวแล้ว ว่าจะ stealth สักหน่อย เฮ้ยหมอบลง
Now drill that safe. It's probably full of cash.
เอาละเราก็ต้องเจาะตู้เซฟ จอดวะ
Looks like we're about to get busy.
เอาเงิน ไงวางไว้อย่างนี้เลยนะ คนรวยเว้ย คนรวยมาแบ่งปันความรวยกันหน่อยดิ เงินบนโต๊ะเนี่ย เอาตังค์ด้วย ทีนี้คุ้มกันประตูไว้ กูรู้เลยตำรวจต้องมา ก่อนอื่นทุบกระจกก่อนเพื่อความสะดวก เดี๋ยวรถเราจะมาจอดตรงนี้นะครับแล้วพอตู้เซฟเปิดแล้วเราก็โยนกระเป๋าใส่เงินลงไปตรงนี้ เห็นผมแล้วเว้ย มาเลย ดูดิข้างล่างเป็นไงบ้างวะ
Rescue unit on the scene. They're going after the civilians. Make sure they return empty-handed or in a bag.
อีกกี่ที วะเนี่ย โอ้โห250
Watch the back!
ถนนเคลียร์ ตำรวจมายังวะ ดูดิ มีแต่ประชาชนเว้ย มองหาตำรวจแล้ว ถ้าเกิดว่าเรายิงประชาชนมันจะเสียตังค์ ปืนกลเลยแล้วกันไหนๆมันก็รู้ตัวแล้วนี่หว่า เฮ้ยเสียงปืน ยิงกันแล้ว นู่นไงตำรวจโอ้ยไอพวกเสื้อฟ้ามากันเลย ไหน เห็นหน้ามากันสองคนตะกี้น่ะ เฮ้ยบุกเข้ามาแล้ว ยิงเลย โอ้สัตว์ อยู่ไหนวะตำรวจ ไหนวะตำรวจ ตะกี้กูได้ยินเสียงปืน เฮ้ยนู่นไงนู่นไงตำรวจไอ้สัตว์โอ้ยสอดสำเนียงเลยสัตว์ นั่นไงตำรวจนั่นไงตำรวจ แหมแสงไฟในผับมันทำให้การมองเห็นของเราลำบากยิ่งขึ้น หมอบลง ไหนวะดิ ใครวะน่ะ อ๋อรูปภาพ นึกว่าคน นี่นะครับแสงสีในผับมาทำให้ชุดของพวกตำรวจกลมกลืนไปกับพื้นหลัง นะก็มองเห็นยากขึ้นเลยนะนี่ หมอบไปนะเว้ย โอเคต้องไป กดอีกทีนึง เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้า เพื่อนกูมึงช่วยคุ้มกันกันหน่อยเด้อ เร็วเข้าเร็วดิ ไปต่อ ไม่มีใครนะ ไหนว่าตำรวจหมอบลง สั่งมันหมอบเอาไว้นะครับเดี๋ยวมันโดนลูกหลง กูมาขนาดนี้เห็นตำรวจ2-3 คนเอง ข้างล่างไม่มีใครเลย เฮ้ยนู่นไงตำรวจนะสองคนนั่นน่ะสัตว์ตายซะตายซะเว้ยไอ้เหี้ยไหนตำรวจ มาอยู่ไหนอีก ไหนอีกตำรวจฮะ มึงอยู่ไหน ทุบกระจกไว้เลย หมอบลง อย่าวิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยววะเดี๋ยวโดนลูกหลง ไม่มีใครนะเฮ้ยโอ้ยนึกว่าตำรวจเฮ้ยนี่ไงนี่เว้ยตำรวจไอ้สัสมาเลยมึงมาเลย มาเลย พวกกูมากัน3 คนเว้ย ดูดิอีกเยอะเปล่าวะ อีกแค่นิดเดียว อีกประมาณ 80% ลงไปเก็บลูกกระสุนก่อนแป๊บนึง เฮ้ยโอ้มามาแล้วมาแล้ว ยิงเลยยิงเลยยิงขามัน โอ้ยทุบกำแพงมา ไม่โดนไม่โดนเลยไอ้สัตว์โอ้โหเพียบเลยโอ้กูขึ้นบนละ เห็นอย่างนี้ ดูดิแถวนี้มีไหม ใช่ป่าวะไม่ใช่ แต่ด้านล่างอะใช่โอ้มึงโอ้บอกให้มึงหมอบเอาไว้ไง ยิงเลยสัตว์มาเลย มาเท่าไหร่ ไอ้เหี้ยยิงหัวแม่ง เฮ้ยเพื่อนกูมาช่วยกูยิงหน่อยดิ ช่วยกูยิงน้อย โอเคต้องไปเปิดอีกทีนึง อีกแค่นิดเดียว อันนี้น่าเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว
The cops
เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าเร็ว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 
Something about it.
เดี๋ยวเดี๋ยววะ ต้องเปิดตู้เซฟแล้วก็เอาตังค์มาให้ได้ก่อนรถมาถึงจะมารับเรา ระวังนี่ ยิงเลยสัตว์ กดตัวอีคือใช้ปืนโขกใช่ไหม เอาพันท้ายปืนโขกไอ้สัตว์นี่
Get down now.
ขึ้นบน อยู่ไหนอีก นู่นไงนู่นนู่นนู่นอะ เฮ้ยตรงนี้อีกตรงนี้ก็มีสัตว์โอ้โห สุดหมด อยู่ไหน นู่นไงนู่นไง นั่นละเห็นสัตว์ตายตายช่วยเออ อะไรวะเสียงกระจกแตก นู่นนู่นตรงนู้นตรงนู้นยิงเลยยิงเลย
As soon as you get the cash,
ตรงนั้นตรงนั้นไอ้สัตว์ตายตายตาย
guy to come drive by.
โอเคเจาะเซฟแล้วล่ะ ทีนี้เอาตังมา โอ้โหเศรษฐีแท้ๆดูเงินเป็นฟ่อนเลย อยู่ไหนวะ นู่นไงรัวเลยเออตายแล้วดีวะ
Well, those are snipers.
กระสุนกูเหลือ 7 นัดนี่ เดี๋ยวหากระสุนใช้ก่อน โอเคเหลือ15ในอีก ไม่ใช่ ระวังเอาไว้ดี โอเคมันรถกูจะมาถึงแล้ว เฮ้ยไอ้เชี่ยอะไรวะโอ้ยตำรวจโอ้โหมึงโผล่มาอย่างนี้เลยโผล่มาอย่างนี้เลยเหรอไอ้สัส เชี่ยเอ้ย ตายโอ้ยเชี่ยอะไรวะ เฮ้ยใครยิงกู ใครโอ้ไอ้พวกนี้ตายตายตายซะ โอ้เป็นไหมเป็นไหม ตายตายตายสิช่วย ไอ้สัตว์ตายโอ้ทะลุกระจกเข้ามาเลยอ่ะ เออกระจกมันก็แตกอยู่แล้วนี่หว่าเฮ้ย sniper เล็งหัวเล็งหัวยิงหัว ตายเออ นู่นด้านล่างด้านล่างมีเยอะเฮ้ยตรงนี้ก็มี โอ้มาหมอกกันตรงนี้เลยไอ้สัตว์
The pickup truck is gonna be here in a few seconds.
สุดหมด ยิงยิงไอ้สัตว์ ยิงเลยยิงเลยตายสิเว้ย มึงจะอึดกันแถวว่าไอ้เหี้ยพวกนี้ตายตายฮะโอ้เชี่ย เฮ้ยเพื่อนช่วยกูหน่อย
Throw the bags into the back of the pickup truck.
เดี๋ยวเข้า รถมาถึงแล้วนี่
He's right below the right window.
เร็ว เร็วรถมาแล้ว ขอจะมาเพื่อนโอ้โหมากันอีกยังมาเพิ่ม ไอ้เชี่ยเอ้ย อ๋อไม่สนนะกูโยนกระเป๋าก่อน เอาเก็บเงินเพิ่ม โอเคอีกกองหนึ่งโยนไป อีก2 กอง โอ้ยแฟด โดนแฟด หูอื้อเลย แล้วก็โอเค ได้ละแล้วโยนลงไป ทีนี้ก็ ต้องวิ่งไปที่รถโอ้เชี่ยเดี๋ยวโอ้โหเพียบเลยเพียบเลยมากันเมื่อไหร่วะ เอาวิ่งวิ่งวิ่งลงไปก่อนเลยแล้วกัน นำไปก่อนคนแรก เก็บมาทางนี้เฮ้ยเชี่ยตำรวจตำรวจตำรวจ โอ้ยตำรวจเพียบเลยสัตว์เดี๋ยวเพื่อนกูเคลียร์เอง เอากูมาด้านข้างไอ้สัตว์โอ้ยเชี่ยทั้งหมดปืนสั้น บาเลต้า รั่วรั่วรั่วเลย แหม่ไม่ตาย เกิดมาพวกนี้ ตายสิวะ ไอ้ตำรวจหน่วยนี้เกาะมันจะหนากว่าหน่วยอื่นหน่อย มาเลยไอ้สัตว์ ในกระสุนมา13 นัด เป็นแม็ก จากการที่นี่ รั่วเลย โอเค เราต้องออกไปข้างนอก ตำรวจ ตรงไหนวะ ทางนี้ โอ้ยเชี่ยเชี่ยมันยิงกูแล้ว นี่ไงกระสุน โอเคต้องรีบไปที่รถให้ได้ วิ่ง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  วิ่งนำเลยคนแรก ดูเดี๋ยวข้างนอกมีตำรวจไหม โอ้เพียบเลยนี่ไอ้มืด ไอ้สัตว์นี่ตายตายตาย โอ้ยเชี่ยเชี่ยกระสุนหมด บาเลต้าอะไรวะ รัวเลยรัวเลย แล้วเพื่อนกู เดี๋ยวเข้า
Come along now.
เดี๋ยวเข้ามา นี่ยิงเลยยิงเลยไอ้สัตว์ แหม ยิงไม่เข้าเลยไอ้สัตว์เฮ้ย มาวิ่งตรงนี้เลย วิ่งไปเลย ตำรวจตำรวจไอ้สัตว์ไอ้พวกนี้ไม่มีเกาะ เฮ้ย ไหนวะตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวเข้า
Hey, Hodgson,
มาเร็ว
me.
I got it.
โอเค ถึงรถแล้วเว้ย เดี๋ยวเข้าเพื่อนเดี๋ยวดิ เดี๋ยวเรารีบมาโอเคมาถึงปุ๊บกู ขึ้นรถ
Yes, tightest crew ever.
ดูดิผ่านไหมเย้ผ่านแล้วเว้ย
That was a hell of a bar brawl.
ในที่สุดก็จบ ภารกิจสักที
Now Vlad's probably on top. KGO Russian.
ดูสิได้ตังค์มาเท่าไหร่
Let's go get you that payday.
Payday เว้ย Payday ภาค2
Very good party you had.
ได้ตังค์มาเยอะแค่ไหนวะดูดิ
Thank you. This will make other.
ได้ตังค์มาประมาณ 47,411 บาท โอเค แล้วไหนดูสิ มีการ์ดเอาอันนี้ดีกว่า อันนี้เป็นไร คลิกอันนี้ ดูซิอันนี้เป็นไร เงินเว้ยได้เงินมา 13,500 โอเคก็จบไปแล้วกับอีกหนึ่งภารกิจของผมนะครับเอาเป็นว่าไปเจอกันอีกทีในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ผมไปละ